สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแซมทุกคนนะครับ
สวัสดีครับดูเสื้อดูเสื้อ เนี่ย
ไม่ค่อยโปรโมทเท่าไหร่เลยอ่ะ
ครับ
ก็วันนี้นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องคอลลาเจนเนโกะนะครับ นี่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งหยิบคอลลาเจนก่อน นี่นะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นของเรานะครับก็คือ
โปรโมชั่นปอมใจปั้มนะฮะ
นี่ครับปอมใจปั้มมากๆนะครับ ซื้อคอลลาเจน1กล่องนะครับ ก็จะแถมตัว นี่นะครับ ครีม 5D นะครับ แถมไปเลยนะครับ
ของแอมเบอรี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นของแอมเบอรี่นะครับ
เพราะว่าเราเป็นแฟนกันใช่ไหมฮะเราก็ต้องเอาแบบ ผลิตภัณฑ์ของเรามาคู่กันนี
ใช่ นี่ยอม่ขาดทุนเลยเนี่ย
ใช่อันนี้ยอมแบบว่าแจกนะครับผมเพราะว่าอยากให้ลองใช้จริงๆอันเนี้ย
ใช่
คือชื่อครีมว่า 5D 5D มีอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นข่าวดีเลยสำหรับคนที่เป็นสิวคนที่เป็นสิวหนักๆคนที่หน้ามันเป็นสิวหนักๆนะครับผมแล้วก็หน้าหมองคล้ำถ้าใคร
ใช่
เนี่ยหน้านะให้สังเกตตัวเองเลยว่าหน้าหมองคล้ำยังไงถ้าหน้าเราคล้ำกว่าตัวเราคือไม่ได้การแล้วนะครับคือแย่มากนะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็อันเนี้ยที่ปอมแถมไปให้คืออยากให้เพื่อนๆอ่ะหน้าบิ้งหน้าใสก่อนสงกรานต์เนาะ
ใช่
ให้บิ้งหน้าใสก่อนสงกรานต์แล้วก็อยากให้เพื่อนๆลองดูนะครับเพราะว่าตัวนี้มันดีจริงๆผมคิดกันมาคือตัวนี้กว่าจะผลิตได้คือผมคิดสารสกัดอะไรกันมาเป็นปีๆนะครับผมคิดกันมานานมากกับแอมนะครับกับเพื่อนปอมนะครับคิดกันมานานมากนะครับก็
มัน the best ใช่
แล้วก็จะบอกเรื่องส่งของเนาะ เรื่องส่งของว่าจะส่งวันสุดท้ายวันที่10นะครับผม
ครับ
ใครสั่งหลังจากนี้ก็คือนู่นเลยนะครับมาส่งอีกที16 17เลยเนาะ
ใช่
6 17 เมษายนเลยนะครับผมแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยถ้าใครจะซื้อแยกอะถ้าไม่ได้ซื้อคอลลาเจนเนี่ย
ใช่
ปอมขาย650นะครับผม10 กรัมนะครับ650 บาทแต่ถ้าใครซื้อพร้อมคอลลาเจนเนี่ยเดี๋ยวจะแถมไปให้ใช้ฟรีเลยคนที่เป็นสิวก็ขอให้ลองจริงๆมันหายจริงๆนะครับมันดีจริงๆปอมดึงสารสกัดตัวที่
ใช่ หน้าอ๋องอะ
เด็ดๆเจ๋งๆมาเลยนะครับผม แต่เราก็ต้องช่วยด้วยโดยการที่ตัวเราต้องไม่นอนดึกมาก
ใช่
เนาะไม่ใช่ว่าแบบเที่ยวอย่างปอมอย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะ
ใช่
แล้วก็แบบว่าล้างหน้าด้วยทำความสะอาดรักษาความสะอาดของหน้าเราให้ดีเนาะแล้วก็ตามด้วยตัวเนี้ยก่อนนอนแล้วเดี๋ยว7วันมาดูกันคือก่อนจะใช้ครีมเนี้ยปอมขอท้าเลยปอมขอท้าให้เพื่อนๆนะครับถ่ายรูปไว้ก่อนเลย7วันถ้าไม่ดีขึ้นไลน์มาด่าปอมได้เลยอันนี้รับประกันไปแล้วครับ
ใช่ มัน the best ใช่ เอาขี้มาให้ปอมกินได้เลย
สวัสดีครับถ้ามีอะไรงงสงสัยอะไรก็คือถามมาในไลน์ได้นะครับติดต่อมาได้ครับในเดี๋ยวปอมเอาขึ้นไว้บนคลิปนี้เนาะ
ใช่
ไปแล้วครับนานแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ